สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งสวนสตรอเบอรี่นะครับ อยู่ อยู่เกาหลีนะครับ ว่ามันเป็นคือบ้านเราบ่ มันแตกต่างกันบ่นะครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งครับ ก็อันดับแรกนะครับนี่ครับ ลูกสตรอเบอรี่ครับ โคตรใหญ่เลยครับ ขนาดลูกนี่ใหญ่ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก สาเหตุที่สตรอเบอรี่ลูก ลูกใหญ่ขนาดนี้ก็คือหนึ่งครับ ปริมาณที่ ที่ ที่ ที่เอาไว้หนึ่ง หนึ่งกิ่งนี่เนาะครับ ก็สิอยู่ประมาณ ก็สิอยู่ประมาณสาม สามถึงสี่ลูกนะครับ แต่ว่านี่มันก็เกินมาแล้วนะครับ ก็ ก็เหลือไว้ประมาณ ประมาณนี้ครับ มันสิเฮ็ดให้ลูกสตอนี่ครับใหญ่นะครับ แต่ว่าส่ำนี้ก็บ่ทันถือว่าใหญ่ปานใดนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องอื่นนะครับ สิพาย่างไปเบิ่งหม้องอื่นเรื่อยเรื่อยสังเกตว่าลูกสตอนี่ครับสีแดงหลายครับ แดงหลาย สังเกตเบิ่งลักษณะโครงสร้างของเฮ้าก็สิแบบนี้ครับ ที่เราเห็นเลย ก็สิเป็นผ้าพลาสติกคลุมสองชั้นเนาะครับ เดี๋ยวโครงสร้างเดี๋ยวไว้ทีหลังนะครับ แต่อันดับแรกผมสิพาไปเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามัน มันใหญ่ มันน้อย มัน มันแตกต่างกันหลายปานใดเนาะ อันนี้ก็บ่ทันถือว่าหลายปานใดเนาะครับเนาะนี่ครับ สตรอเบอรี่นี่ครับ คันเราเอาลูกสตอไว้หลายนะครับ มันก็สิเป็นแบบนี้ครับ มันสิมีแต่หน่วยน้อยน้อย หน่วยน้อยครับ ประมาณนิ้วโป้งมือน้อยน้อยประมาณนี้ แต่ว่าคันให้ดีเราเอาควรสิเอาไว้ประมาณสอง สองถึงสามลูกนะครับ ต่อกิ่งหนึ่งครับ ต่อกิ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเฮ้าหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นรถเก็บสตรอเบอรี่นะครับเนาะ รถเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็สิเป็นประมาณนี้ นี่ก็นั่ง หม้องนั่งนี่ก็สามารถโยกได้เนาะ เพื่อที่บ่ให้เราเมื่อยเกินไป บ่ให้ปวดหลังเกินไปนะครับ อันนี้ก็สิเป็นถาดใส่สตรอเบอรี่ ก็สิเป็นลิงแบบนี้นะครับ ก็สิมีถาดวาง วางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เข็นไปเรื่อยๆ เก็บทีละลูกทีละลูกไป จนสุดเฮ้านะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเนาะ อันนี้ก็บ่หลายปานใดครับ สตรอเบอรี่บ่บ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงใกล้ที่จะเบิดเบิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้ว ของของเกาหลีใต้นะครับ สังเกตว่ามันสิมีทั้งต้นน้อย ต้นเหี่ยว ต้น ต้นตายก็มีครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ก็คือบูจงนะครับเนาะ เป็นบูจง เขาเอิ้นว่าบูจงนะครับภาษาเกาหลี ก็สิเป็นต้นอ่อนเพื่อที่สินำไปปลูก เพื่อที่สินำไปปลูกเป็นต้นแม่แล้วก็ขยายพันธุ์อีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งเฮ้านี้เนาะ อีกเฮ้านี้ก็ ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ สิพาไปเบิ่งท้ายท้าย สตรอเบอรี่ก็สิ ลูกบ่ใหญ่ครับ ลูกบ่ใหญ่มากครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีเก็บสตอที่ถูกต้องคือนี่ครับ เอามือสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปแบบนี้แล้วก็งัด บ่ต้องงัดแรงครับ ประมาณว่างอ งอนิ้วประมาณหน่อยหนึ่ง ก็หลุดแล้ว มันก็สิบ่ สตรอเบอรี่ก็สิบ่ช้ำเนาะ สตรอเบอรี่ก็สิบ่ช้ำ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าหากใหญ่บ่ทันพอนะ ปริมาณลูกใหญ่ใหญ่นี่มี มีน้อยต่อเฮ้า ก็บ่หลายปานใด แต่ก็มี มี มีพออยู่ มีพอได้เก็บเนาะ ก็สังเกตเบิ่งมือผมนะครับ เทียบกับปริมาณของ ของสตอลูกหนึ่งครับ ก็เกือบสี่นิ้วเนาะ เกือบสี่นิ้ว สามนิ้ว สามนิ้วกับสี่นิ้วนะครับ ลูกใหญ่แรงอีหลี บอกเลยว่าลูกใหญ่แรงครับ นี่แต่ละลูกเบิ่งว่า จั่งลูกนี้นำ ก็มีอยู่หากบ่หลายนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหลัง หลายคนก็สิสังเกตเห็นว่ามันมีไอ้ที่มันห้อยลงมานี่มันคือหยังนะครับ ไอ้ห้อยลงมานี่มันสิ มันสิเป็นตัว ตัวทำปฏิกิริยาของกำมะถันเนาะครับ กำมะถัน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ กำมะถันนะครับ กำมะถัน เป็นกำมะถันแบบ แบบเหลวนะครับ เอามาใส่ เอามาใส่เพื่อที่ว่าให้ ให้สตรอเบอรี่นี่มันบ่เกิดเป็นแบบ แบบเชื้อรา หนึ่ง เชื้อรา สอง ก็คือบ่ให้มันเป็นพวก พวกเพลี้ยเนาะครับเนาะ สิไว้ตามจุดที่มัน ที่มัน อั่น ที่มันบ่งามนะครับ อันนี้ก็สิเป็นต้น ต้นใหม่ใหม่ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็สิมีไหลหมู่นี้ไหลออกมานะครับ ไอ้พวกนี้ก็คือเอาไปปลูกนะครับ พวกนี้เอาไปปลูก ปลูกได้เนาะครับ ปลูกได้ต้นหนึ่งนี่ได้หลายต้นอยู่ คันเอาไปปลูกเป็น เป็นต้นพันธุ์แม่เนาะครับ เป็นพันธุ์แม่ อันนี้ก็คือจากที่ผมเว้าให้ฟังแหละว่าว่าหั้นว่าเป็นพันธุ์แม่มัน คันเรามีต้นหนึ่งนี่เราสิสามารถขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ได้นะครับ หลายต้นอยู่นะครับ หลายต้นอยู่ ก็ตัดจาก จากโคนนะครับ จากโคนถึง ถึงนี่ก็กะระยะเอานะครับ ประมาณ ประมาณสองนิ้วนะ สองนิ้ว แล้วก็เด็ดใบออกแล้วก็ไป ไปชำไว้เลยนะครับ ไปชำไว้เลย พอมันใหญ่ขึ้นมันก็สิเกิดมาเป็นแบบนี้ครับ มันก็สิหมุนเวียนกันไปแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลัง ไปเบิ่งข้างหลังเนาะ นะครับ เบิ่งสตรอเบอรี่ครับ หลายแรง หลายแรง แต่ว่าหากหลายบ่ทันพอเนาะ ส่ำนี้บ่หลาย หลายบ่ทันพอ ผมสิพาไปเบิ่งข้างหลัง ก็เบิ่งไว้ครับ เป็นศึกษาเป็นแนวทางนะครับ ศึกษาเป็นแนวทางในการปลูกเพื่อที่สินำเอาไปปลูกอยู่บ้านเรา คันไผมีโอกาสปลูกก็ ก็เบิ่งคลิปนี้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ บ่รู้ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ สตรอเบอรี่ที่ว่ากินอยู่ตามท้องตลาดนะครับ ทั่วไปของเกาหลีก็สิ ก็สิมาจากแบบนี้นะครับ ก็สิมาจากแบบนี้นะครับ แต่ว่าลูกใหญ่แรงครับลูกนี้สตรอเบอรี่ ลูกใหญ่อีหลีครับ สังเกตเบิ่ง นี่เนาะ สตรอเบอรี่นะครับ ก็มันแดงแรงแล้วนะครับ จริงๆวิธีการเก็บก็ก็บ่ควรที่สิให้มันแดงเกินไปเนาะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสิขายอีกสองสามมื้อจั่งซี้เราก็บ่ควรที่ให้มันแดงเกินไปนะครับมันสิเละ นะครับมันสิเละ อืม อันนี้ก็ใหญ่อยู่เดะ ใหญ่อยู่ครับลูกนี้ สตรอเบอรี่โคตรพ่อโคตรแม่เลยครับ เนาะ ก็เบิ่งเป็นแนวทางครับลูกใหญ่ดี เอ่อนี่ก็เป็น ลูกใหญ่ครับสตรอเบอรี่อยู่อยู่ทางนี้เนาะครับ มันเป็นเฮ้าดินเนาะครับเนาะเฮ้าดินก็คือลักษณะของเฮ้าดินก็คือ จั่งที่เห็นนี่แหละครับ ลักษณะเฮ้าดินก็คือ สิเป็นโครงสร้าง แบบนี้ แล้วก็สิบ่ได้ปลูกเป็นแบบ บ่ได้มีรางเหล็กนะครับก็สิเป็นเฮ้าดินก็คือยกร่อง ด้วยรถหรือด้วยคนนะครับแล้วก็คลุมผ้าด้วยพลาสติกธรรมดา ผืนเดียวนะครับความยาวร้อยเมตร คลุมทั้งกลางร่องขอบร่องนะครับเพื่อที่บ่ให้ดินมันแข็งเกินไป แล้วก็สองก็คือบ่ให้มันเกิดวัชพืช นะครับขึ้นมาแทรกนะครับ นี่ครับ ที่ว่าคลุมคลุมกลางร่องก็คือแบบนี้เนาะ คลุมกลางร่องเลย บ่ให้ บ่ให้มันมีหญ้าวัชพืชนะครับเป็นสิ่งที่เราบ่ต้องการนั่นล่ะ ใต้ผ้าก็สิมีพวกสายน้ำนะครับท่อน้ำ ก็เป็นท่อน้ำธรรมดาที่เป็น ที่เป็นท่อแบบพลาสติกนะครับ บ่เป็นท่อแข็งเนาะครับ เราบ่ควรใช้ท่อแข็งแล้วก็ท่อน้ำก็สิมีเจาะรูทุกทุก ทุกทุกหนึ่งคืบนะครับกะเอา ขอบร่อง นี่ครับขอบขอบร่องก็สิเป็น คลุมด้วยผ้าพลาสติกนะครับ ผ้าพลาสติก สองข้างเลย คลุมสองข้างบ่ให้มัน บ่ให้มันมีหญ้านะครับ อันนี้ก็ สิเป็น กำมะถันนะครับกำมะถัน ใส่เพื่อ บ่ให้มันเกิด เกิดเพลี้ย เกิดเชื้อรา เกิด เกิดที่มันลูกบ่งามนะครับ มันสิช่วยได้เนาะ ก็สังเกตเบิ่งลูกสตรอเบอรี่ก็สิมีขนาดที่บ่คือกันเนาะครับ มีขนาดที่บ่คือกัน ก็เนื่องด้วยว่าหนึ่ง ลูกสตอนี่มันมีหนึ่งพวงนี่มันมีหลายลูกนะครับ คันเราบ่เก็บออกมันสิลูกน้อย เดี๋ยวสิหาตัวอย่างให้เบิ่งว่าลูกน้อยมันเป็นจั่งใด นี่เนาะ ลูกน้อย ลูกน้อยที่เว้าถึงก็สิเป็นแบบนี้ มันน้อยนะครับ มันน้อยแรง มันน้อยแรงมันเฮ็ดประโยชน์บ่ได้อันนี้ แต่ว่าก็ขายได้อยู่ คนขายเขาก็สิเอาแบบนี้เนาะครับ ไป ไปเฮ็ดเป็นพวกแยมนะครับ ไปเฮ็ดแยม ลูกที่มันเสียนะครับ ลูกที่มันเสียที่มันบ่งามนะครับ ที่มันบ่สามารถขายได้ตามท้องตลาดนะครับ ตามมาร์ท ตามห้าง ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เขาสิบ่เอาไป ไป ไปกินแบบนั้นเนาะ ก็คือว่าเขาสิเอาไปเฮ็ดแยม เฮ็ดแยมแล้วก็แปรรูปอย่างอื่นเนาะครับ อันพวกลูกใหญ่ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ใหญ่ก็สิได้ราคาดี สิได้ราคาดีจักหน่อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งโครงสร้างของเฮ้าว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ เพื่อที่ว่าบางคนอาจสิ บาดอาจสิอยากเฮ็ดเฮ้าลักษณะนี้นะครับ ผมก็สิได้บอกแนวทางนะครับ อาจสิบอกบ่เบิดนะครับ แต่ว่าก็ให้ติดตาม ก็ให้ติดตามต่อไปว่าผมอาจสิมีอัปเดตนะครับ เรื่องอื่นที่มันเกี่ยวกับการเกษตรในต่างประเทศนะครับ ผมสิมาเฮ็ดคลิปอัดให้เบิ่งนำนะครับ นี่เนาะ ครับ ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วครับ ออกมาข้างนอกเฮ้านะครับ ผมสิอธิบายโครงสร้างของเฮ้าให้เบิ่งเนาะครับเนาะ โครงสร้างของเฮ้าก็สิเป็นรูปแบบแบบนี้เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิให้เบิ่งภายในก่อนนะครับ ภายนอก เอ๊ย ภายในนี่ก็สิมีอยู่สองชั้นเนาะครับ ชั้นแรกเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ชั้นแรกก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับ เป็นโครงเหล็กแบบนี้เลย ขึ้นไปโค้งไปพู้นนะครับ โค้งไปพู้น ลงไปพู้น ความยาวของเฮ้านี่ก็สิอยู่หนึ่งร้อยเมตร จากข้างหน้าไปถึงข้างหลังเนาะครับ จากข้างหน้าไปถึงข้างหลังพู้นล่ะ ถึงข้างหลังก็สิมีสองชั้น ชั้นแรกนี่ก็สิกันพวกแดดนี่ครับ กันแดด กันแดดกันฝนนะครับ กันลมนะครับ ก็สิข้างนอกก็สิคันไผมีเงินมีงบแหน่ก็สิใช้เป็นพวกผ้าสแลมสีดำหรือสีเขียวก็ได้นะครับ ตามที่เราตามความเหมาะสมอะ ตามความเหมาะสม ข้างในก็สิคลุมสองชั้น คลุมสองชั้น ชั้นที่สองก็สิเป็นแบบแบบเดียวกันนี่ล่ะ ก็สิเปิดน้ำ เปิดน้ำออกจากท่อ ที่สังเกตเห็นท่ออยู่บ่นะมันสิมีน้ำแล้วก็สิปล่อยน้ำมันไหลลงมาขอบๆไหลลงมาข้างๆนะครับ สาเหตุที่ต้องคลุมสองชั้นก็คือว่าหนึ่งในกรณีที่ประเทศอยู่เกาหลีนี่ครับ ประเทศเกาหลีนี่มันเป็นประเทศที่หนาวนะครับ หนาว เพราะฉะนั้นการเพาะปลูกในพื้นที่ที่มันบ่เอื้ออำนวยนะครับบ่เอื้ออำนวยก็ต้องหาวิธีเฮ็ดคิด ที่สิพัฒนาหรือปฏิวัติการเกษตรของของเกาหลีนะครับ ให้มันไป ให้มันสามารถปลูกได้นะครับ ทุกทุกสภาพอากาศนะครับ เพื่อที่สิให้ผลผลผลิตนี่ได้ตามความต้องการของผู้บริโภคนะครับ ส่วนส่วนหลายเนาะครับ แล้วก็ล่างลงมา ล่างลงมาก็สิเป็นผ้าพันเนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ที่ว่าพันผ้าพวกนี้ขึ้น พัน ผมจะเอิ้นผ้าแล้วกันนะ ผมถนัดเอิ้นผ้านะครับ มันก็สิเป็นผ้าพลาสติกผ้ายางจั่งซี้ครับ พันขึ้นพันขึ้นเพื่อที่สิเอาอากาศนะครับ เห็นบ่มันสิสังเกตว่ามันสิมีมี มีอากาศ มีลมเข้าได้นะครับ บ่ให้มันปิดเกินไป แล้วก็บ่ให้มัน มันนั่นหนาวเกินไปนะครับ ให้อากาศได้ถ่ายเทนะครับ แล้วก็มอเตอร์ตัวนี้ก็สิเฮ็ดงานร่วมกับตัววัดสภาพอากาศอยู่ข้างนอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เฮ็ดงานร่วมกับตัววัดสภาพอากาศข้างนอกนะครับ มันก็สิทำงานแบบประมาณว่า คันมื้อนี้กรมอุตุของของของประเทศนี้เขาแจ้งว่าหม้องนี้พื้นที่นี้มัน มันสิมีฝน ผ้ามันก็สิเปิด มันสิปิดข้างนอกอะครับ แต่ว่าสิเปิด เปิดชั้นนี้ คันมื้อใดว่าฝนหนาวแรงจั่งซี้ หนาวแรง ผ้ามันก็สิคลุมหมดเลยนะครับ คลุมหมดเลย ข้างในก็สิอุ่นนะครับ ข้างในก็สิอุ่นนะครับ มันสิเฮ็ดงานร่วมกัน ก็คือแบบ เป็น จี พี เอส น่ะ ประมาณนั้นล่ะครับ ก็สังเกตเบิ่งเนาะ ก็เอาไปปรับใช้อยู่บ้าน ก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ อันนี้มันก็สิลมแหน่ครับ เพราะว่าบาง บางเจ้าเขาก็สิถนัด ถนัดเฮ็ดแบบนี้เลย เพราะว่ามัน มันก็สิฮอดเวลาที่เก็บ เก็บแบบกู้นะครับ หรือ หรือ หรือว่าโละสะตอเนี่ย มันสิเฮ็ดเก็บง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นประตูแบบเนี้ย ทั้งข้างนอกข้างในก็ดีคือกัน มันก็สิง่าย แต่ว่ามันก็สิมีค่าใช้จ่ายที่หลาย แล้วก็ มันดูแลรักษายากเนาะ มาเบิ่งข้างในบัดนี้ ข้างในก็สิเป็นแบบที่ผมถ่ายให้เบิ่งแรกแรก ก็สิมีสายน้ำ สายน้ำ สายน้ำสิมีสอง สองสายเดะ สายแรกนี่สิปล่อยน้ำใส่ผ้ายางไว้นะ ปล่อยน้ำใส่ผ้ายางไหลลงมาข้างข้าง เพื่อที่สิดักความหนาวเนี่ยไว้ข้างนอกก่อน แต่ว่าข้างในก็สิอุ่น ก็สิ ก็บ่ถือว่าอุ่นดอก ก็สิอยู่ในอุณหภูมิที่ว่าพอดีครับ บ่ร้อนก็บ่หนาวเกินไปนะครับ ข้างในก็สิมีสายสปริงเกอร์ตัวนี้ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมากับสาย สายน้ำตัวนี้นะครับ อืม สายน้ำตัวนี้ต่อขึ้นมาเห็นบ่ มันสิไปลงใต้ดินแล้วก็เอาน้ำมารดนั่นล่ะ แล้วก็ไปพู้น ไปพู้นเลย ไล่ไปฮอดพู้นล่ะความยาวร้อยเมตรเนาะครับ ก็สิมีสายแบบนี้แหละ อืม มันก็สิระยงระยางแบบนี้เนาะครับ สายน้ำ อันนี้เขาสิ สายน้ำตัวนี้สิบ่ได้รดนะครับ สิบ่ได้รดตอนนี้นะครับ สายน้ำนี้สิรดก็ต่อเมื่อที่ว่าสตอเบิดแล้ว แล้วเป็นช่วงการหมักดินเนาะครับ การหมักดิน การ การบ่มดินนะครับ แล้วตอนนี้สิใช้น้ำแบบใดเนาะครับ น้ำนี่มันสิมาจากนี่ครับ น้ำอีก อีกสายหนึ่งเนาะ น้ำอีกสายหนึ่งก็สิเป็นสายยางแบบนี้ สายยางแบบ แบบที่มันบ่แข็งนะครับ ยาวไปฮอดพู้นล่ะ สองสาย ยาวไปพู้นสองสาย ก็สิมีทุกเฮ้าเนาะครับ มีทุกเฮ้า อันนี้ก็สิเป็นสายฉีดยาเนาะครับ สายฉีดยาก็สิเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันย้อนแสงนะครับ มันย้อนแสง ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นรอกนะครับ เป็น เป็นการแบบใช้รอก ดึงไปพู้นล่ะครับ เฮ็ดคนเดียวฉีดคนเดียวได้เนาะ อืม ก็สิเป็นรอกนำไปนะครับ ก็สิดึงมา ดึงไปเรื่อยพู้นล่ะ คันเราฉีดยาเราก็ฉีดผู้เดียว แต่ว่าเราเวลาเราผสมยาเราก็ผสมอีกหม้องหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาฉีดยาหม้องนี้ ไอ้ตัวนี้ก็สิมีทุกเฮ้าเด้อ มีทุกเฮ้าเลย สังเกตเบิ่ง อืม มีทุกเฮ้า โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้นำนะครับเด้อ มันสิได้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผมต่อไปนะครับเนาะ